มารีวิวอาหารรสแซ่บกันค่ะ ล่าเมียว Terminal 21 กับ After Yum พัทยาค่ะสำหรับล่าเมียวนะคะ อยู่ชั้น 3 ที่ศูนย์การค้า Terminal 21 พัทยาค่ะทุกคน มีทั้งหม่าล่าผัดแห้งหม่าล่าแบบน้ำ แล้วก็หม่าล่าแบบซุปคอลลาเจนแบบในภาพนี้เลย จะเป็นหม่าล่ารสจืดนะทุกคนเบาๆทานง่ายค่ะ อันนี้ก็จะมีพีชโซดากับบ๊วยโซดา step แรกคือคล้องเบอร์โต๊ะไว้กับถ้วยสีนะคะ step 2 เดินตักอาหารที่หม่าล่าบาร์แล้วก็ step 3 เลือกวิธีการปรุง ที่นี่สามารถลดระดับความเค็มได้ด้วยนะคะน็อตจะสั่งรสเค็ม 50% เผ็ดกลางทุกคนกำลังดีเลยค่ะ อันนี้สั่งหม่าล่าผัดแห้งมาทานที่บ้านนะคะ ทุกคนขีดละ 45 บาทเท่านั้นนะคะ ชอบใส่พวกบะหมี่หยกนะคะ แล้วก็เส้นมันหวาน แล้วก็ปูอัดนะคะ แล้วก็พวกลูกชิ้นต่างๆ ค่ะ ทุกคนดูสีน่าทานมากๆเลย อร่อยมากค่ะทุกคนแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปนะสำหรับตัวน็อตว่ากำลังดี ต่อมาเป็นมี่เสวนะคะ ร้านไอศครีมชื่อดังจากจีนนะคะ มาเปิดที่ Terminal 21 เช่นกันนะคะ จริงๆอ่ะน็อตทานทั้งสองสาขาเลยนะคะ ทั้ง Terminal กับสาขาตลาดอมรนคร โดยส่วนตัวว่าไอติมอันนี้มันจะเหมือนรสลูกอมตากระต่ายทุกคน อันนี้จะเป็นชาดำมะนาวเย็นสั่งไม่หวานเลยทุกคน 25 บาท สดชื่นดีค่ะ อันนี้เป็น ไข่มุก brown sugar นะคะ เป็นไอติมเหมือนกันเยอะมากทุกคน ส่วนน้ำมะนาวก็เฉยๆค่ะทานได้เพลินๆ After Yum นะคะทุกคน ร้านดังในตำนาน ซึ่งน็อตเพิ่งได้เคยทานเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้สั่งกลับบ้านนะคะทุกคน สั่งเป็น อันนี้นะคะ หมูสามชั้นทอด 95 บาทนะคะทุกคน กรอบแต่ว่าจะออกเค็มนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็กรอบดีเลย อันนี้เป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มนะคะ 169 บาท หอมแดงก็คือชิ้นใหญ่ๆเลย เราจะมาเทใส่จานกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำเขาแยกมาให้แบบนี้เลย อันนี้สั่งแบบใส่ปลาร้านะคะทุกคน นี่ก็จัดเรียงกันไปก่อนนะคะ พึบพึบพึบใส่หมูยอเข้าไป ไข่แดงคือน่าทานมากทุกคน แล้วหมูยอเขาก็ให้มาชิ้นใหญ่ ราดน้ำยำไป ตอนแรกคือไม่แน่ใจว่าแบบมันจะเผ็ดไหม แต่ว่าจริงๆน็อตสั่งหวานน้อยด้วยนะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบทานหวานนะสั่งหวานน้อยจะบอกว่ากำลังดีมากๆ เผ็ดแซ่บลงตัวสุดๆค่ะ ตอนนี้ก็พยายามจะแบบค่อยๆใส่ลงไปนะคะ กลัวว่ามันจะแฉะจนเกินไป แล้วก็อยากลองชิมน้ำยำก่อนว่ามันจะหวานไปไหมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ผลสรุปว่าพอทานแล้วนะทุกคน น้ำยำกำลังดีมาก ไม่หวานจนเกินไปค่ะทุกคน แล้วก็รสชาติมันกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ มันเข้ากันได้ดีทุกอย่างเลย เราก็เลยราดกันไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะตอนสุดท้ายคือมันฟินมาก แนะนำค่ะทุกคนต้องไปลองนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Goodlifenicemeal ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ